รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ JAO เป็นว่า NON
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้ การเดินทางของเราเริ่มต้นจากหัวลำโพง ซื้อตั๋วรถไฟชั้นธรรมดา ขบวน 261 วิ่งไปหัวหินอยู่ชานชาลาที่ 7 โดยรถไฟมาถึงเวลา 9:20 นกพิราบเหรอ กินข้าวในหัวลำโพง มาได้ไงเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ แต่สำหรับผมครั้งแรกที่มาแอบตกใจนิดหน่อย เราลองไปดูความน่ารักของมันกัน ถึงเวลา 9:20 เราเดินทางไปชานชาลาที่ 7 เพื่อรอรถไฟมา และแล้วรถไฟข้างเราก็ออกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่
bye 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 ไปแล้วแต่รถเรายังไม่มา
เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรด
รู้สึกยังไงครับ
ชานชาลาขอบคุณครับ
ตอนนี้รถยังไม่มาเลยครับ
นานจริง
9:20 ปัจจุบัน 10
ด้วยเวลารถเหลือที่กรุงเทพปลายทาง
9:20นะเนี่ย
จอดที่ชานชาลาที่10
ตั๋วเท่าไหร่
กรุงเทพขอบคุณครับ
ตั๋ว 9:20
ปัจจุบัน 10
ปัจจุบันให้ดูปัจจุบัน
ปัจจุบัน 10
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน 10 ยังไม่มา น่าเศร้าอะไรอย่างนี้ รู้สึกไงครับในที่สุดก็ได้ขึ้นสักที
เต้นไปก่อนเต้นไปก่อน
แล้วนี่ก็คือการเริ่มต้นเดินทางครั้งแรกในชีวิตของพวกเราที่ได้นั่งรถไฟที่รถไฟมาช้าเป็นเพราะว่าช่วงนี้รถไฟได้ทำทางใหม่เลยทำให้เวลาคลาดเคลื่อนไปแต่ถึงอย่างไรพวกเราก็ได้เดินทางไปสู่จังหวัดเพชรบุรีสักทีออกจากกรุงเทพแล้ว การเดินทางบนรถไฟเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ตรงตามแผน อย่างที่เขาบอกแหละครับ The plan is no plan ถึงเราจะเตรียมตัวยังไง บางครั้งก็มีอุปสรรคให้เราเจอเสมอ แต่ถึงอย่างไรการเดินทางด้วยรถไฟที่ขับไปช้าๆ แม้จะเสียเวลา แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือภาพวิว ที่เราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน แน่นอนครับ
ครับผม รถรุ่นใหม่
โคตรดี
แล้วเรามารุ่นไหนครับ
เดี๋ยวมาลุ้นเป็นพ่อคนแม่ อีสาม
ดีครับ
ไปดู
นี่นะฮะ low season ก็จะเป็นอย่างนี้ มาตอนที่คนไม่มากัน
แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
เพชรบุรี
โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ในนอกสถานที่นะวันนี้ผมมาที่แก่งกระจานทุกคน มาแนวสไตล์นี้เลย โอ้โห backpack เดี๋ยววันนี้ผมรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวจะ มากางเต็นท์กันดีกว่าจากกรุงเทพถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณตั้งแต่ผมออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงถึงประมาณตอนนี้บ่าย 3ใช้เวลาเยอะอยู่นั่งรถไฟธรรมดาเลยเนี่ยแล้วก็มาต่อรถตู้เจอลุงก็คุยสนุกดีทุกคน แต่วันเนี้ยเราต้องกางเต็นท์ก่อนแล้วก็ออกไปหาอะไรกินผมได้กินแค่ไข่2 ฟองกับ นี่เองกล้วย1 ลูกตอนนี้หิวมากเดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ไป กางเต็นท์กันทุกคน เปิดแล้ว กางเต็นท์แบบง่ายๆครับผม ผมง่วงแล้วหิวเลย โอเคเสร็จแล้ว อึ๊บ คนนี้คือบรรยากาศเลย นี่ private จริงไม่มีใครครับ ก็คือมีแค่เรา <laughs> สองคนทุกคน เพื่อนผมสองคนเองดูดิ ไม่มีใครเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยไปจัดเตรียมเก็บของก่อน แล้วก็จะไปหาอะไรกินแล้วหิวมากปวดท้อง โคตรหิวตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวลองจัดการไฟให้หน่อย
จัดไป
จะไปเสียบคัทเอาท์ทุกอัน
โอเค นี่ผมมากับเพื่อนคลิปแรกเลยเนี่ย <laughs> ฝนตกแล้วทุกคนดูดิ น้ำเย็นเยือกเลย ฟินดีตรงนี้
เริ่มตกแล้ว
ทริปแบบ มาวางแผนไงถ้าไม่วางแผนเอาไว้นะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าถึงไหนเลย
นายมากับมืออาชีพไงนาย
อา จจะต้องเสียค่ารถกระป๋ออีก50 บาทอะบอกเลย จริง
อาจจะไม่จบแค่50ก็ได้
ๆมันจะเป็น250ไง
เออ
แล้วก็ไปต่อรถตู้อ่ะเพราะว่าตรงข้างหน้ามันจะช้าไงใช่ป่ะปกติค่ารถกระป๋อมัน20
ใช่
บาทป่ะ
ใช่ อ้าวคุณพี่โทรมา
ใครอ่ะ ถามว่าหิวไหมกินอะไรหรือเปล่าตอนนี้หิวมากทุกคนฝนตกไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ยตอนนี้นั่งเอาขาห้อยน้ำอยู่ เฮ้อชีวิตชิลๆ slow life จริงๆ จริงๆกับปกติผมชอบมาแบบนี้นะทุกคนเพราะว่า
ปวดขา
เนี่ยแหละธรรมชาติอันนี้คือธรรมชาติของจริงดูดิ มันไม่มีอะไรเลยแบบว่าควันรถอย่างเงี้ย อย่างสวย แล้วแบบฝนตกอย่างฟิน
ครับผม อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวอาจจะมีคลิปลอยคอตรงนี้ทุกคนเนี่ยลอยจากตรงนี้เลยลอยจากตรงนู้นไปถึงสุดเขื่อนเลย
ได้ครับ ชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงดี
แต่โอเค
อาจจะใช้
ใช่ครับแล้วอันนี้ผมสอบถาม
ลอยอย่างเดียวแล้วก็
ตอนนี้ผมหิวมากเลยสอบถามผม
ใช้รถ กลับมาไง สบายๆทุกคน
อาหารตามสั่งก่อนก็ได้
ตอนนี้กำลัง
ที่คุณพี่ขึ้นเนินมาบ้านมีร้านอาหารตามสั่งเดี๋ยวกี้สั่งให้เดี๋ยวให้
โอ้ได้เหรอ
อ๋อ
ลุงวิ่งไปส่งให้แป๊บหนึ่งแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะให้ฝนซาซากว่านี้แป๊บ
ได้
ยินดีครับยินดีผมไม่รีบขนาดนั้น
หนึ่งเดี๋ยว ค่ะ แต่ว่าเป็นอาหารแบบกะเพรา
คำพูดของเพื่อนผมยินดี
ผัดซีอิ๊วอะไรพวกนี้ค่ะข้าวผงข้าวผัดได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ได้ครับ
โอ้ค่ะงั้นก็จ่ายตามราคาเลยค่ะเอาอะไรดีคะเด็กที่โทรสั่งให้
ง่ายเลย ข้าวผัดก็ได้
เอาอะไร
งั้นผมเอาเป็น ข้าวผัดก็ได้ครับข้าวผัดหมูก็ได้
ข้าวผัดหมูนะคะค่ะ
ครับ
ของผม
สองกล่องนะคะพี่ของพี่อะไร
เออ ของผมเป็นคะน้าหมูกรอบก็ได้ครับ
ค่ะ
มันเริ่มชุ่มฉ่ำใส่หัวเราแล้ว
แต่ตอนนี้กลับไปที่เดิมดีกว่า
แต่ว่ามันมีผ้าเต็นท์นะ มีผ้าเต็นท์เดี๋ยวมาคุมเต็นท์ได้อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกทีก็ได้
แต่เขาบอกว่าฝนมันตกอย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้ว
เหรอแต่มันก็ชิวอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุด
โอ้ย เอ๊ะทำการตั้งนี่ใหม่เลยทุกคน เปียก ให้ดู ตอนแรกมันมีแค่อันนี้ใช่ปะตอนนี้ปรับมาอันนี้ละ แสบมือมาเลยเนี่ย เมื่อกี้ไปจัดมาใหม่ ฝนตก
เดี๋ยวมันก็หยุด เดี๋ยวมันก็หยุด
ฝนตก อย่าง feel ธรรมชาติอ่ะ โหเปียกไปแล้วเนี่ยดูดิ เย้ในที่สุดได้ข้าวแล้วทุกคนเอ๊ะ วันนี้ผมสั่งเป็น ข้าวผัดง่ายๆธรรมดานะ ฝนตกป้าเขาเอามาให้เมื่อกี้เลย2 กล่อง70 บาทตกกล่องเท่าไหร่
จิตใจคน จิตใจคนเรา
อะไร นี่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
มันอร่อยหรือกูหิววะ
หิว นี่คือข้าว น่าจะมื้อแรกอะของวันอะ
อืม
แต่ไม่เคยกินมาก่อนแล้วไงแต่มันก็หิวอะข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย
ก็จริง
แต่วิวอย่างดีอะ
อืม
ฝนตกด้วย
อืม
อันนี้คือ ASMR กลางสายฝน
เออ
บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
อืม
แล้วมันเงียบนะเว้ย
ใช่
ดูดีไม่มีใครเลยอ่ะตอนเนี้ย
<coughs> บางที ทั้งแถวเนี้ยอาจจะเหลือแต่เราก็ได้ <chuckles>
มีโจรไหม
ไม่รู้ ก็ต้องระวังตอนนอน
พอเรามากินข้าวตอนนี้แบบหิวจัดๆนะ
แม่งโคตรอร่อย
แล้วเขาทำแบบว่ามันไม่นั่นอย่างเงี้ย ทำดีอ่ะ หยดจังเลยครับ น้ำเนี่ย สอนท่อไหม และนี่ก็คือวิธีเป่าถ่านนะ <laughs> เป่าดิ <laughs> โอ้โห อย่างโหม พอแล้วมั้งเดี๋ยวแบตหมด ติดแล้ว
สักที
กว่าจะติดสักที ใช้ไฟพัดตั้งนานนี่ใช้วิธีเดียวเลย
วิธี
พัดลมมินิ
ง่าย <chuckles>
กับ power bank อันนี้คือเชื้อเพลิง และนี่ก็คือผลงาน เราไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าฝนมันตกไงใบไม้แห้งไม่มีแล้วเหลือแต่อันนี้
ขนมตาน้ำมัน
น้ำมันก็ไม่มีจะเอามาจุดใส่กระดาษทิชชู่ซะหน่อยใช้ไม่ได้ต้องใช้ขนมนี่เลย
เอาเนื้อมาเลย นี่
นี่ครับเนื้อ เชฟต้องให้เขาหมักมาให้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีอะไรเลยเรามาตัวเปล่า
เนี่ยแหละ
อันนี้คือเชฟครับผม เชฟในการย่างอย่างเดียวโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ลองดูดิ แต่ไฟแรงแล้วแหละถ้าเกิดมันแรงกว่านี้แล้วมันจะเนื้อมันไหม้มันไม่สุกใน
อืม
นี่ เชฟครับผมเชฟภูมิ ทุกคนนี่ก็10 นาที3 ทุ่มแล้ว มาดูเต็นท์นี่ นี่คือวิวข้างนอกเลย บรรยากาศก็ออกแนว ร่มรื่นเลยเนี่ย ก็คือ เนี่ยได้ยินจะมีเสียงนกเสียงน้ำ ปอกแปกปอกแปกจากต้นไม้อะฝนตก ถามว่าบรรยากาศดีไหมผมว่าดีนะก็คือเราอะปกติเราจะอยู่ในห้องไงแล้วก็เปิดแอร์ใช่ไหมแต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น อยู่กับป่าเลยล้วนๆมันก็ ถามว่าลำบากหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นทุกคนเราก็ เนี่ยทำตามชีวิตเนี่ยพอเวลามันฝนตกใช่ป่ะเราก็ต้องเอาอะไรมากางแต่แคมป์นี้มันดีอย่างนึงก็คือ พี่เขาก็ ดีนะนี่ที่ไหนนะแคมป์
ดีมาก บอยแคมปิ้ง
บอยแคมปิ้ง
เก่งกระจาน
ก็คือแบบว่าผมนี่ไม่มี สมมติจุดอะไรไม่ได้เนี่ยเขาก็เอาอะไรนะแอลกอฮอล์มาจะให้จุดแต่ผมก็จุดติดแล้ว แล้วก็มี น้ำจิ้มให้ด้วยโอ้โหสุดยอดแต่อย่างอื่นแบบว่าพวกจานเนี้ยเราก็ทำกันเองเลยง่ายๆเตาก็จุดเองแต่เขาจะไม่แบบว่าไม่มีสำเร็จรูปให้เราอยู่แล้ว ก็ได้ feel อีกแบบนึงเหมือนอยู่ในป่าเลยอ่ะนี่ไงมันก็บรรยากาศเนี่ย
อ๋อบรรยากาศ
บรรยากาศนี่ วันที่2นี่เวลา 6:50 ทุกคนตื่นแล้วเมื่อคืนก็นอนหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นแหละเพราะว่า มันร้อนอยู่ระดับหนึ่งแต่มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าไอ้ตรงพื้นไม้เนี่ยมันระดับไม่เท่ากัน เนี่ยมันจะมีระดับไม่เท่ากันนิดนึง เราแก้ปัญหาโดยการขยับออกมาให้มันเท่ากันนอนสบายอยู่ ก็อากาศมันก็จะเย็นๆหลังๆก็เย็นๆแล้วนี่เดี๋ยวให้ไปดูของกิน ตอนนี้เขาเอาของกินมาให้ด้วย ออกไปก่อน โอ้ตอนเช้า กินเข้ามาให้มีแซนด์วิชกับ โอวัลตินแล้วก็น้ำ ร้อน โอ้ดีเลยเย็นสบายมากตอนนี้ บ่ายน่าจะร้อนแน่นอน วันนี้รู้สึกปวดคอมากเลย ต่างที่นะทุกคนพอเวลามันต่างที่การนอนมันก็จะ แปลกๆหน่อย ถ้ายิ่งเป็นคนนอนยากนี่แบบว่า ลำบากเลยอ่ะมันจะนอนไม่ค่อยหลับแล้วเมื่อคืนก็ด้วยอากาศร้อนด้วยแหละเพราะว่าผมปิดน้ำมนต์ไง ลมไม่เข้าก็ต้องเปิดมา กึ่งหนึ่งนิดหน่อยเปิดมานิดหน่อยถึงจะใช้ได้ โอ้ถ้าไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ โอ้ ปวดตัวเลยตอนแรกแค่มันอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน เนี่ยแล้วมันจะมีประมาณหนึ่งที่มันแบบว่าสูงขึ้นมาหน่อยแล้วหลังเราไปรับตรงเนี้ย มันต้อง งอหลังขึ้นมาก็เจ็บ แต่ก็ขยับออกมาให้มันนอนได้ โอ้ คอปวดคอ แต่ว่าสบายไหมก็สบายนะทุกคนมันเป็น เย็นๆแบบธรรมชาติ มันจะแบบอีกแบบหนึ่งเลย ผมยังไม่ได้ล้างหน้านะตื่นมาก็ถ่ายเลย ก็เดี๋ยวไป ล้างหน้าล้างตาก่อนทุกคน เข้าห้องน้ำด้วย เราไปกินข้าวกันดีกว่า ข้าวเช้าแซนด์วิชกับ โอวัลตินเนี่ยเราไปกินข้าวก่อนล้างหน้าด้วยไป เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าชุมพรอ่ะ สภาพจะเป็นเยี่ยงไร
อันเนี้ย สบายชุมพรอ่ะอีกโลกหนึ่ง
สภาพจะเป็นเยี่ยงไรครับ
สภาพชีวิตตามราคาที่จ่าย อย่างเนี้ยสภาพชีวิตดีเกินราคาที่จ่าย
150 บาทนะเว้ย
150โคตรคุ้ม บริการพาขึ้นไป บนแก่งฟรี
ฟรีเหรอ
เพื่อให้เราลอยคอลงมามึงคิดว่าเขาจะคิดตังค์เราเหรอเขาไม่คิด <chuckles> เขาบอกบริการฟรีตั้งแต่แรกแล้ว
เอ้ยอ้าวตกใจเมื่อคืนนึกว่าคิดถ้าเกิด
ไม่คิดเขาไม่คิดเลยแต่ถ้าหากว่าพาไป ATV อันนั้นน่ะคิด
ATV คิดใช่ไหม ATV มันก็เสียตังค์อยู่แล้วไง
คิด อืม
ไกลนะ เราจะจุ่มไมโลกันเนี่ย
ไม่ใช่โอริโอฮัลโหล
เฮ้ยใช้ได้อยู่ อร่อยอ่ะ
<chuckles> มึงหิว
ลองดูดิ แต่จริงๆนะเรานอนฟังเสียงน้ำไหลอ่ะ
ก็เพลินดีนะ
หลับเลยอ่ะหมาเห่าเนี่ยจิ้งหรีดร้องอ่ะหลับง่ายเลย
น้องหมา ไม่เห่าทั้งคืนเลย <laughs> มึงเห่าอะไร
ไม่หอนด้วยนะ
เออ อ้าวเหรอกูไม่ได้ยินเสียง
แล้วแบบเบาๆอ่ะหอนเบาๆอ่ะแบบ
<chuckles>
สุดยอด
กูไม่ได้ยินฟังเสียงตอนมันหอน
คือไม่ได้ซีเรียสไงแต่ว่าชอบถ้าเกิดฟังแบบเสียงจิ้งหรีดกับน้ำอ่ะ
เออ
หลับนะแป๊บเดียวหลับเลย
peaceful สุดๆ
เงียบจริงเงียบกิ๊บเลยอ่ะ เราจะไปลอยคอแล้วทุกคน <laughs> โอ้วันนี้เงียบจริงไม่มีใครเลยดูดิ กริปอะ ให้คำเดียวว่ากริป แต่ถือว่า private สุดๆนะ ไปลอยคอดีกว่าไป
ในช่วงเวลาลอยคอนั้นเราไม่สามารถถ่ายภาพบรรยากาศได้เลย เนื่องจากไม่มีกล้องไว้สำหรับกันน้ำ มีแต่เพียงโทรศัพท์จึงไม่สามารถถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูได้เลย
เย้ นี่เรากำลังไปซื้อของที่เซเว่นหน้าซอยทุกคน อันนี้ป้าเขาให้ติดรถมาด้วยโอ้ใจดีมากเลย วิวดูวิว ก็ไกลอยู่กิโลกว่า นั่งรถมาดีกว่า โบกเขาเลย
เนี่ยแหละครับทุกคน ที่เขาบอกว่าคนไทยน้ำใจงามเป็นอย่างไร ทางเดียวกันไปด้วยกันได้นะครับ ถึงตลาดแล้วไปซื้อของกันดีกว่า แล้วนี่ก็คือตลาดที่เป็นตลาดใหญ่ในละแวกนี้ ซึ่งวันที่ผมไปเขามีงานเทศกาลอยู่ข้างๆตลาด ของขายเยอะมาก ออกแนวงานวัดที่เราคุ้นเคยกัน ทำให้ตลาดดูสนุกมากขึ้นไปอีกแบบ
นี่ทุกคนเรากำลังเดินกลับ ประมาณ โล1โลจุด3โลอ่ะง่ายๆเลย เดินกลับที่พักทุกคนมาซื้อของที่เซเว่น แล้วก็จะกลับแล้วไม่มีรถตอนนี้มีรถผ่านแต่ขามามีนะ ตอนนี้ก็ล้วนๆเท้า แต่ถือว่าชมบรรยากาศดูดิ ชมบรรยากาศฝนที่จะตก เย็นเย็นเจี๊ยบเลย กินฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ฝนตก น้ำตายแล้ว อีกไกลนะเว้ย ไกล ฝนตกเอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะไม่น่าพูดเลยเอาแล้วไงล่ะ เดี๋ยววิ่งก่อนแล้วไปก่อนแล้วฝนตก ครับทุกคนนี่ก็วิ่งหนีฝนมาอยู่ที่เต็นท์แล้ว
สบายฝน
ฝั่งนู้นนี่สนุกมากเลยแต่ของผมนี่ฝั่งเงียบฝั่งเงียบสายเงียบทุกคนไม่มีอะไรเลยนิ่งกิ๊กเลยตอนนี้เงียบเหงาจริงก็รอตอนนี้รอเรานอนน้ำจิ้มแล้วก็ยุงเยอะมากหลังฝนนี่ยุงเยอะมากจริงรอน้ำจิ้มเดี๋ยวจะทำเตาอีกแล้วเตาเป็นรอบที่3แล้วตั้งแต่เมื่อเช้าก็เอาของเมื่อคืนที่ย่างแล้วเอามากินแล้วก็มานั่งกินต้มมาม่าสบายๆเลยทุกคนหลังจากลงน้ำเสร็จอะผมไม่กินต้มมาม่าเลยลอยคอมันถึงชั่วโมงปะชั่วโมงครึ่ง
สนุกเหลือเกิน ชั่วโมงครึ่ง
โคตรเงียบ เงียบแบบ เสียงเราดังมากแบบตะโกนก็ได้ยินอะคุยกันได้ยินเลยง่าย แล้วตอนนี้ให้ดูนี่เดี๋ยวปรับภาพให้ดูปรับได้ไหมไม่ได้ ดีจริง นี่ทุกคนน้ำแห้งกิ๊กเลยดูดิโห ก็คือ เขาลดน้ำแล้วตอนนี้เห็นปะ ตอนแรกอะฝั่งเนี้ยใช่ไหมฝั่งเนี้ยจะมีน้ำทั้งหมดเลยตรงนั้นมีน้ำทั้งหมดเลย ตอนนี้ไม่มีละ เนี่ยจะแห้งสามารถเดินได้เลย เขาลดน้ำแล้วตอนนี้ช่วงนี้บอกว่าคนมันน้อยแล้วเขาก็จะปิดหน่อย แต่พอคนมาเขาก็จะเปิดให้ใหม่ เอามาเล่นกันน้ำจากเขื่อนนะทุกคนนี่เขื่อนแก่งกระจานเดี๋ยวผมจะไปทำอาหารกินต่อแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ผมจะตื่นไปเขาวังแล้วก็เป็น part ต่อไปอันนี้ก็เป็น part แรกสำหรับทริปแก่งกระจานนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเป็น part ที่2ที่เราจะไป ชุมพรใช่ไหมเอ้ยชุมแพเอ้ยชุมพร
ชุมพร
ชุมพรชุมพรชุมแพไม่มี
ภาคเปลี่ยนเล่นเนาะ
ชุมพร ก็คือเดี๋ยวจะนั่งรถไฟจากที่เดิมนี่แหละกลับไปถึงชุมพรก็จะเป็นยังไงไม่รู้แต่จะไปเขาวังก่อนแล้วก็นั่งกระเช้าเขาวัง ข้ามมาแล้วก็เดินไปถึงสถานีรถไฟ เนี่ยแหละที่ backpack ก็คือมีสถานที่ใหม่ๆเนี่ยผมก็จะลองไปดูทุกคนเห็นเขาบอกว่าแจ่มแจ่มเดี๋ยวต้องลองไปดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยใน part แรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว bye